เท่าที่ผมได้ดูจาก Goldman Sachs และ Bloomberg นะ เขายังหยุดกันแค่ Regional War อยู่ หมายความว่าเอ้ย Full Blown War น่าจะเกิดขึ้นแล้วแหละ Regional War เป็นความเสี่ยงสูงสุดในนาทีนี้ มากกว่านี้ยังไม่อยากคิดกัน
ค่ะ
ด้วยความที่เราไม่ใช่เป็นพวกตะวันออกกลางศึกษา เราไม่รู้ว่าจุดพีคของสงครามอยู่ที่ตรงไหน
ค่ะ
มันก็เลยแทงจุดพีคของทองไม่ได้ รู้อย่างเดียวว่าทองมันต้องขึ้น แปลกมากเลยอ่ะ ทองคำอ่ะมันเหมือนรู้ว่าจะมีเรื่อง แน่นอนว่าทองต้องตอบรับในทางที่ดี เมื่อมีเรื่องของสงคราม คือทองอ่ะถ้าเกิดมันจะเดี้ยงอ่ะ เหมือนอย่างที่เราพยายามจะแช่งมันให้มันเดี้ยงเดี้ยงอ่ะ มันเคยเกิดภาพเดี้ยงที่ชัดเจนตอนปี สองพันสิบเอ็ด คือขึ้นมาเยอะมาก
อืม
และเฮ้ยทำภาพแล้วมันก็เดี้ยงยาวเลย หลังจากปี
ค่ะ
สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมามันเริ่มฟื้นขึ้นมา โดยเฉพาะหลังจากปี สองพันยี่สิบ เมื่อขึ้นแรงๆปุ๊บมันจะหยุดและเข้าสู่โหมดพักตัวเนี่ย ไม่เคยมีครั้งไหนที่มีรูปแบบที่จะลงเหมือนเมื่อตอนปี สองพันสิบเอ็ด อีกเลย คือตอนปี สองพันสิบเอ็ด อะพักตัวแป๊บเดียวไหล อันนี้ทุกวันนี้พักตัวนาน เมื่อคุณเจอภาพการพักตัวนานในระดับแบบ หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน มันมักจะรอขึ้น เป็นอย่างเงี้ยมา สี่ห้า ปีแล้วอะ เช่นเดียวกับครั้งนี้ก็เป็นแบบนั้นนะ ดูแล้วกราฟมันดูเหมือนอยากจะขึ้นด้วย สถานการณ์ก็เป็นใจ เออ มันก็น่าจะไปเกินกว่า สามพันหกร้อย อะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
สิ่งที่เป็น worst case scenario นะคะ หรือว่าคือฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดที่ตลาดจะมองเห็นจากกรณีนี้คืออะไรคะพี่ปิง หยุดแค่ regional war หรือว่ามันจะมีความเสี่ยงมากกว่านั้น
ก็ความเสี่ยงก็คือ เขายังไม่พูดถึง nuclear war อ่ะไม่มีใครพูดนะครับ ก็สูงสุดก็ยังเป็นแค่ Regional War
ค่ะ
นะครับ แต่ Regional War ในที่นี้เราต้องอย่าลืมฝั่งอิสราเอลเนี่ย พันธมิตรมันคืออเมริกาไง โอ้ มันอาจจะไม่ใช่แค่ Regional War ว่ะ แต่ แต่ แต่เท่าที่ผมได้ดูจาก Goldman Sachs และ Bloomberg นะเขายังหยุดกันแค่
อืม
Regional War อยู่หมายความว่าเอ้ย Full Blown War น่าจะเกิดขึ้นแล้วแหละ Regional War เป็นความเสี่ยงสูงสุดในนาทีนี้ มากกว่านี้ยังไม่อยากคิดกัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ ในกรณีที่เป็น full blown war นะคะ หรือว่า
ครับ
regional war เนี่ยนะคะผลในด้านฝั่งของราคาทองคำนะคะ พี่ปิงประเมินยังไงคะ วันนี้ขึ้นมาวันเดียวประมาณ ห้าสิบกว่าเหรียญ
แปลกมากเลยอ่ะ ทองคำอ่ะ มันเหมือนรู้ว่าจะมีเรื่องอ่ะ ถ้าเกิดใครได้ดูทองใช่ไหม เล่นกราฟทองมันจะรู้ว่าทองอ่ะมันพักตัวแล้วก็จ่อจะขึ้นมาแล้วนะฮะ เอ่อ ใน ใน ในสองวันนี้นะครับ แล้ว มันก็ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานอ่ะแล้ววันนี้เนี่ยก็มีประเด็นเรื่องของการโจมตีของอิสราเอลไปยังอิหร่านทองก็วิ่งขึ้นมาอีก แน่นอนว่าทองต้องตอบรับในทางที่ดีเมื่อมีเรื่องของสงคราม สิ่งที่เป็นตัว confirm มีอะไรบ้าง Bitcoin Cryptocurrency ติดลบเลย นะเพราะว่าผมเชื่อว่าคริปโตอ่ะจะแพ้สงแพ้ทางสงคราม ครับคริปโตคุณคริปโตจะมีชีวิตอยู่ได้ก็อะไรบนบล็อกเชนใช่ไหม แล้วบล็อกเชนมันจะมีชีวิตอยู่ได้บนอะไรบนคลื่นความถี่ เวลามีสงครามคือเขาปิดคลื่นความถี่กัน นะครับเพราะนั้น มันอะไรที่มันเป็น physical จับต้องได้มันจะดู work กว่า นั้นทองก็ต้องวิ่ง อันนี้แน่ๆนะฮะส่วนจะวิ่งไปถึงไหนยังไงอ่ะไม่รู้รู้อย่างเดียวว่าต้องเยอะ ว่าเพราะน้ำมันมันก็จะพุ่งกันทีสิบ สามสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบเหรียญทองมันจะอยู่นิ่งๆนี่อันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่านอกจากทองที่จะวิ่งแล้วเนี่ยอีกอันนึงที่ตอนนี้มันเป็นเครื่องยืนยันว่าน่ากลัวนะ คือสวิสฟัง สกุลเงินสวิสฟังเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าสวิสเนี่ยเป็นเหมือนเวลามีโลกมัน
ค่ะ
โลกจะมองสวิสฟังเนี่ยเอาโลกมองสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นเหมือนประเทศตรงกลาง
อืม
ใครจะมีเรื่องยังไงไม่รู้สวิสเหมือนเป็นโอเอซิสนะฮะเป็นที่ที่ไว้พักรบ เหมือนเป็น Continental อ่ะเป็นโรงแรมในจอห์นวิกอ่ะ <laughs> มันเหมือนเป็นที่พักอ่ะใครจะตีกันยังไงไม่รู้คุณต้องมาพักที่ตรงนี้อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสวิสเนี่ยมันดูมีความปลอดภัยสวิสฟังมาเมื่อไหร่แปลว่าโลกมันร้อน แล้วสวิสสกุลเงินสวิสฟังเนี่ยแข็งแกร่งมากเมื่อเทียบกับดอลลาร์อยู่แล้วนะครับแล้วคุณดูมันมา วันนี้สองวันนี้ดังนั้นสถานการณ์เนี่ยมันไม่ใช่ขี้ๆแล้วแหละนะครับ แล้วจะไปได้ถึงไหนผมไม่รู้รู้อย่างเดียวน่าจะไปเยอะพอสมควรเลยยกเว้นอิหร่านอาจจะแบบไม่ทำอะไรไม่ตอบโต้ แต่ยากนะเพราะว่าเนทันยาฮูเมื่อเช้าอ่ะให้สัมภาษณ์บอกว่า มันจะเป็นการโจมตีแบบต่อเนื่อง เขาใช้คำว่าต่อเนื่องต้องมีอีก มันเออถ้าเกิดอิหร่านนิ่งได้ก็ถือว่าต้องปรบมือให้อ่ะแต่ถ้าแต่ถ้าไม่นิ่งก็ทองก็ต้องไปอีกสวิสฟรังก็ไปอีก แน่นอนว่าหุ้นก็ลงอีกเพราะว่าหุ้นอเมริกามันเพิ่งจะลงเองใช่ไหมครับอ่าหุ้นอเมริกาลง น้ำมันก็ขึ้นและอะไรอีกที่จะดี ดอลลาร์กับพันธบัตรแต่ดอลลาร์จะสู้สวิสฟรังไม่ได้นะครับโอเคอาจจะถูกมองว่าเป็น safe haven แหละแต่ว่าดอลลาร์ผมว่าก็อย่างมากก็แค่ดีดแข็งชั่วคราวแต่สวิสฟรังของจริงที่จะไปจริงๆ ส่วนตัวพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาก็น่าจะมีการหลบลงไปในตรงนี้เยอะยิวมันถึงได้เริ่มลงไง อืม
ทองที่พี่ปิงบอกว่าเอ่อพุ่งเยอะนะคะ มันมีโอกาสไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ยิ่งปีนี้เนี่ยเรายิ่งเห็นความผันผวนสูงมากนะคะ เฉพาะสงครามการค้าเนี่ย แปดสิบ เหรียญ ร้อยเหรียญก็เห็นวิ่งกันมาแล้ว
ก็การกลับไป สามหมื่น สามพันห้าร้อย ไม่ ไม่ยาก แล้วก็ target สิ้นปีนี้ที่หลายคนเขามองไว้ สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย ก็เดี๋ยวก็ต้องมีการอัปเกรดกันเกิดขึ้นจากเรื่องนี้ นะครับ ส่วนจะไปได้ถึงไหมก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ดูทรงแล้วดูเหมือนอยากจะไปว่ะ <laughs> คือผมไม่สามารถระบุได้จริงๆนะครับ มันเป็นเรื่องของ commodity เป็นอิงอยู่กับสถานการณ์ แต่ตั้งข้อสังเกตแล้วกัน คือทองอ่ะ ถ้าเกิดมันจะเดี้ยงอ่ะ เหมือนอย่างที่เราพยายามจะแช่งมันให้มันเดี้ยงเดี้ยงอ่ะ มันเคยเกิดภาพเดี้ยงที่ชัดเจนตอนปี สองพันสิบเอ็ด คือขึ้นมาเยอะมาก
อืม
และเฮ้ยทำภาพแล้วมันก็เดี้ยงยาวเลย แต่ถ้าเกิดคุณไปสังเกตคือตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด หลังจากที่หลังจากปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันนิ่งนาน หลังจากปี
ค่ะ
สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมามันเริ่มฟื้นขึ้นมาโดยเฉพาะหลังจากปี สองพันยี่สิบ จะเห็นว่า เมื่อขึ้นแรงๆปุ๊บมันจะหยุด และเข้าสู่โหมดพักตัวเนี่ย ไม่เคยมีครั้งไหนที่มีรูปแบบที่จะลงเหมือนเมื่อตอนปี สองพันสิบเอ็ด อีกเลย คือตอนปี สองพันสิบเอ็ด อะพักตัวแป๊บเดียวไหล อันนี้ทุกวันนี้พักตัวนาน เมื่อคุณเจอภาพการพักตัวนานในระดับแบบ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน สี่เดือน มันมักจะรอขึ้น เป็นอย่างเงี้ยมา สี่ห้า ปีแล้วอะ เช่นเดียวกับครั้งนี้ก็เป็นแบบนั้น นะดูแล้วกราฟมันดูเหมือนอยากจะขึ้นด้วย สถานการณ์ก็เป็นใจ เออ มันก็น่าจะไปเกินกว่า สามพันหกร้อย อะนะครับ
ค่ะ จุดที่พี่ปิงพูดน่าสนใจนะคะ คือกับทองคำเพราะว่าฝั่งที่ bearish ทองคำก็มองว่าทองขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ขึ้นมาหลายปีแล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงโอกาสพักฐาน โอกาสลงแรงเหมือนปี สองพันสิบสอง มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าวิ่งมาแบบไม่พักเลยนะคะ แต่ปรากฏว่าพี่ปิงพูดน่าสนใจตรงที่ว่า
อ่า
คือรูปชาร์ตอะมันมันต่างกัน อาการของการอาการสะสมกำลังเพื่อรอขึ้น
อ่า
มันต่างกันชัดเจนว่ามันจะไม่ซ้ำรอย
อ่า
สองพันสิบสอง
ใช่ก็อย่างที่หลายครั้งที่เราออกรายการกันน่ะ ก่อนหน้านี้สักประมาณ สองเดือน สามเดือนที่แล้ว สองเดือนที่แล้วเนี่ย ผมก็ยังบอกเลยผมขายทองนะ ผมกลัว
ค่ะ
เออ มันขึ้นเยอะแล้วใช่ไหม ผมก็ต้องขายเพราะผมกลัวเหตุการณ์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นั่นแหละ แล้วผมก็รอดูมันไง อะไรวะ
ค่ะ
แล้วมันก็พักตัวแล้วมันก็ ไม่ลงแล้วแพทเทิร์นมันก็ไปเหมือนเมื่อปีที่แล้ว
อืม
หรือเหมือนเมื่อสองปีที่แล้ว คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ ไม่ขึ้นก็จริง แต่พักตัวออกข้าง ในกรอบที่มันแบบดอดาวนิดหน่อยอ่ะ มันก็แค่ standby รอขึ้นอีกรอบหนึ่ง แล้วแพทเทิร์นตอนนี้มันก็เป็นเหมือนอย่างนั้น แล้วแต่มันมีเรื่องเรื่องสงครามด้วย มันเลยกลายเป็นว่ารอบนี้การปรับฐานรอบนี้ไม่ได้ไปเหมือนเมื่อตอนปี สองพันสิบเอ็ด หรือไม่ได้สอว่าจะลงเยอะเหมือนอย่างที่คาดหวัง
อืม
เพราะว่าผมขายไปแล้ว
อืม
ผมก็คาดหวังให้มันลงเยอะๆเพื่อผมจะได้เก็บไง ใช่ไหม
ค่ะ
เออ จะได้เก็บในที่ที่ดีผมรอ สี่หมื่นหกพัน ผมก็บอกทุกคนผมรอ สี่หมื่นหกพัน นี่เมื่อมันไม่มาเว้ย แล้วเราดูกราฟแล้วดูค่าเงิน คือเวลาคุณดูคุณต้องดูหลายอย่าง ถือว่าดูกราฟแล้วที่มันไม่ค่อยลง
ค่ะ
ต้องเริ่มหวั่นใจแล้ว เฮ้ย มันไม่ลง อย่างที่สอง ค่าเงินบาทมันแข็งค่าผิดปกติ ทั้งๆที่เรารู้แล้วว่าสถานการณ์ประเทศเรามันไม่ดีใช่ป่ะ ดูบัญชีเดินสะพัดเริ่มขาดดุลครั้งแรกในรอบปี แปลว่าบาทอ่ะนี่อาจจะเป็นโอกาสดีที่เราได้ใช้เงินบาท อาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายก็ได้
อืม
ที่เราจะได้ใช้เงินบาทที่ดีที่สุดณตอนนี้ ก็ดูบัญชีเดินสะพัดเพิ่งขาดดุลไปในเดือนที่ผ่านมาคุณรู้หรือเปล่า ครั้งแรกในรอบปี มันก็อาจจะเป็นโอกาส เพราะฉะนั้นเมื่อเอาโอกาสของค่าเงินบาทบวกกับทองที่มันไม่ยอมลงเนี่ย มันเลยต้องกลับไปซื้อทองอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ไม่ใช่เก่งหลังเกม
อืม
ผมไม่รู้หรอกว่าจะมีสงคราม แต่ผมมาซื้อทองกลับไปเมื่อวันอังคาร อังคารพุธพฤหัสเนี่ยไล่ซื้อมาสามวันเนี้ย เออแล้วก็มาซื้อก้อนสุดท้ายวันนี้ อ่ะก็ยอมดอยวันเนี้ย สามสี่วันเนี้ย เพราะอะไร เพราะว่าเพราะว่าชาร์ตมันบอกมากราฟมันบอกมา ค่าเงินก็บอกมาตั้งแต่แรก <laughs> จริงๆ ก็เก็บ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 แต่ถามว่าเก็บไปในสองสามวันที่ผ่านมากำไรไหมก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้กำไรถูกป่ะมันก็เจ๊งมันเพิ่งจะมาดีเอาเนี้ยอยู่ดีก็มีเรื่องสงครามมาช่วย ครับเช่นเดียวกับค่าเงิน ผมบอกแล้วว่าบาทอ่ะมันผิดปกติ เมื่อบาทผิดปกติผมคุณจะถือเป็นบาททำไม บาทมันแข็งแบบนี้ คุณควรต้องแปลงบาทไปเป็นอย่างอื่น
อืม
งงว่าเพราะสุดท้ายแล้วบาทมันจะอ่อน
ค่ะ
ผมก็ต้องแปลงบาทไปเป็นดอลลาร์แล้วก็สวิสฟรังเมื่อมันตั้งแต่เมื่อวันอังคาร แปลงบาทไปเป็นดอลลาร์เหตุผลเพราะก็บาทมันแข็ง เมื่อผิดปกติเมื่อมันอ่อน ผมก็ต้องได้กำไรจากดอลลาร์ส่วนแปลงเป็นสวิสฟรังอันนี้คือกะว่าเอาไปฝังยาวๆ ง่ายๆทำไมต้องไปสวิสฟรังก็สวิสฟรังมันเป็นสกุลเงินที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไปดูได้เลย ก็เก็บไว้เป็นทรัพย์สินว่า
ไม่ใช่ดอลลาร์
ไม่ใช่ คุณไปดูสวิสฟรังเมื่อเทียบกับดอลลาร์สวิสฟรังเมื่อเทียบกับดอลลาร์ทุกวันนี้เนี่ยกำลังจะ new high แปลว่าอะไรดอลลาร์มันอ่อนค่าเมื่อเทียบกับสวิสฟรังเทรนยาวๆเลยเช่นเดียวกับบาทไทยเมื่อเทียบกับสวิสฟรังมันคือคือเราต้องมีคำถามไงเรามีบาทอยู่เราจะไปเก็บไว้ที่ตรงไหน เก็บดอลลาร์มันแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเพราะดอลลาร์เดี๋ยวก็เหวี่ยงอ่อนเดี๋ยวเหวี่ยงแข็งแต่เรารู้ว่าณตรงนี้เดี๋ยวเราได้เปรียบ ในจังหวะเดียวกันพอดีว่าบาทมันแข็งแล้วเราจะไปเก็บในทรัพย์สินทรัพย์เอ่อ asset อะไรที่มันปลอดภัยมากขึ้นอ่ะก็สวิสฟรัง
ค่ะ
อืม แล้วก็เผอิญผมก็แจ็คพอตเอาทองมาอ่ะรอบนี้ผมก็ขอบคุณอิสราเอลดีไหมเนี่ย อืม ประมาณนี้ก็แต่แต่ถามว่าจะไปถึงไหนอ่ะไม่รู้ผมรู้อย่างเดียวว่ามันต้องมี action เกิดขึ้น เก็บไป เก็บไป เก็บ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 มันมันไม่รู้จริงๆอะครับว่า คือผมไม่ได้เป็นพวกแบบ ตะวันออกกลางศึกษา โอเคป่ะ สมมติว่าคุณกีตาร์ถามผมในฐานะนักวิชาการตะวันออกกลางศึกษาผมอาจจะตอบได้อ๋อเดี๋ยวแม่งจะมีเรื่องนะเดี๋ยวนายพลคนนั้นเดี๋ยวนายพลคนนี้อะไรเงี้ยคือ insight มากอันนี้เราไม่รู้เราดูได้จาก เฮ้ยมันไม่ดีว่ะ การให้สัมภาษณ์ของแต่ละคนตอนนี้ไม่ work และอิหร่านยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ด้วย ใช่ป่ะแล้วประเมินแล้ว เอ่อถ้าอิหร่านเกิดไม่ผลิตน้ำมันขึ้นมาหนึ่งล้านบาร์เรลสองล้านบาร์เรล output หายไปขนาดนี้แล้ว กระทบกับราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันคืออันนี้เรื่องพวกนี้ผมประเมินได้แต่ ด้วยความที่เราไม่ใช่เป็นพวกตะวันออกกลางศึกษาเราไม่รู้ว่าจุด
ค่ะ
peak ของสงครามอยู่ที่ตรงไหนมันก็เลยแทงจุด peak ของทองไม่ได้ รู้อย่างเดียวว่าทองมันต้องขึ้น
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ